สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yippy Yippy Channel นะครับ ช่องนี้เป็นช่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีภายในบ้านนะครับ งาน ดี ไอ วาย งานรีวิวสินค้าแล้วก็มี vlog ท่องเที่ยวด้วยนะครับ ถ้าใครที่เพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆที่ยิปปี้นำมาเสนอนะครับ โอเคเดี๋ยว มานะครับคุณผู้ชมครับ พบกับยิปปี้รีวิวอีกแล้วครับวันนี้นะครับ วันนี้เป็นสินค้าที่ยิปปี้สั่งมาเองนะวันนี้นะอันนี้ไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรใดๆทั้งสิ้นเลย เพราะฉะนั้นจะรีวิวตามความเป็นจริงเลยนะ ดีบอกดีนะครับ ไม่ดีก็บอกว่าไม่ดีนะ ตัวนี้เป็นเครื่องดูดฝุ่นนะครับ อุตสาหกรรมเขาเรียกว่าเครื่องดูดฝุ่นอุตสาหกรรมนะครับ แบรนด์เป็นแบรนด์ YILI นะ เป็นของจีนนะครับ เอ่อความจุเนี่ยเขาบอกว่า สิบสอง ลิตรนะครับนะเนี่ยเนี่ยรุ่นก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ YLW หกสองหก
สาม
หกสาม เอ นะครับ แล้วก็ สิบสอง แอล ก็คือ สิบสอง ลิตรนะ นี่อ่ะ มาเป็นอย่างนี้เลยเขาส่งมาเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ย แค่ดูแต่ว่ากล่องนี่ เหมือนกับคล้ายๆกับจะโดนแกะมาแล้วนะยิปปี้ไม่แน่ใจว่าเขาแกะมาเพื่อ test หรือเปล่านะ อันนี้ไม่รู้ไม่รู้จริงๆนะ เพราะมันมามาอย่างนี้จริงๆเลยนะครับอ่ะ เดี๋ยวแกะดูกันเลยครับว่าข้างในมันจะเป็นยังไงครับ อ่ะ ชุบ เอาละครับ เนี่ยแกะกันดูสดๆเลยยิปปี้ก็แกะกันตอนนี้เลยนะครับนะเพี่ เพิ่งมาส่งเอ่อยิปปี้สั่งมาประมาณสักสองวันได้นะ อ่ามีอะไรบ้างอ๋อ อุปกรณ์ที่มีอยู่ข้างในนะครับโอเคตัวนี้เป็น อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ใบคู่มือ
เบยคู่มือใบคู่มือนะครับ นี่ เป็นภาษาจีน นะภาษาจีน
อ่านไม่ออก <chuckles>
อ่านบ่ออกเด้อแต่ว่าดูภาพเอาแล้วกันนะ อ่านไม่ออก ภาษาจีนแต่ว่าดูภาพเอาแล้วกันอ่า เอาละมีอะไรมาให้ ดูอ่ะ ต่อไปเป็นหัวดูดอย่างนี้นะครับ นี่เป็นหัวดูดอ่ะก็เป็นหัวดูดคล้ายๆหัวดูดธรรมดาทั่วๆไปนี่แหละ นะตรงนี้ก็จะปรับได้ เป็นสามารถที่ไว้เวลาเราดูดพวกพรมพวกอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยจะดูดพวกพรม
ให้ดูข้างล่าง
อะไรต่างๆเงี้ย ปึ๊บมันก็จะดูดได้ง่ายนะ ตัวนี้หัวนี้ปรับได้อ่าตัวนี้มานะครับปึ๊บ แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้มาให้นี่โอ้ นี่น่าจะเป็นหัวดูด อะไรของเขาเนี่ยนี่นะครับ หัวดูดชนิดพิเศษนะ เป็นอย่างนี้นี่นะครับเนี่ยนะหัวดูดชนิดพิเศษ นะครับโอ้อันนี้พี่พี่เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะเนี่ยเห็นสดๆร้อนๆเลยพร้อมๆกับเพื่อนๆเลยนะเพราะว่าเท่าที่ดูรีวิวของคนอื่นมาไม่เห็นมีนะว่ามันเป็นตัวนี้ด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาดูแล้วกันว่ามันสามารถใช้งานทำอะไรได้นะตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับอ่า ไปต่อไป ท่อนะครับท่อมานี่ ความยาวก็น่าจะ เมตรกว่าๆได้มั้งเกือบเกือบเมตรครึ่งได้นะน่าจะเมตรครึ่งได้ความยาวท่อตัวนี้นะ อันนี้นะครับอ่าท่อท่อดูดนะ เอาละมาดูด้านในอ่า มีท่อสเตนเลสมาให้ นี่หนึ่งชิ้น สองชิ้นโอ้สแตนเลสอย่างหนาเลยนะ นี่ใช้ได้เลยหนาใช้ได้เลยครับนี่ หนานะหนาใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้นะครับตัวนี้ แข็งแรงค่อนข้างแข็งแรงอยู่ไม่ได้ว่ากองแก๊งนะอันนี้อันนี้ รีวิวตามความเป็นจริงนะอันไหนดีบอกดีอันไหนไม่ดีบอกไม่ดีอันนี้ก็หนาใช้ได้พอใช้ได้นะครับ โอเคให้มาสองชิ้นนะ ว้าวนี่หัวดูดครับ หัวหัวดูดมีให้มากี่ชิ้นเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดชิ้นเลยครับ โอ้โหมีเยอะแยะเลยอ่ะมีแบบนี่ โอ้โห แปดชิ้นอ่ะมีอีกนะมีตัวเล็กอีก เฮ้ย เก้าชิ้น <laughs> เก้าชิ้นเก้าชิ้นเพื่อนๆครับนี่มีตัวเล็กนะแล้วก็มีตัวนี้มีตัวนี้ อ่ะเรามาตรงนี้เนี่ยวางไว้ตรงนี้เลยอ่ะ วางไว้ให้ดูเลยอ่ะนี่นี่ โอ้โหมีหัวเยอะมากเลยครับเพื่อนๆนี่ครับ โอ้โหดูดิ ดูดินี่ โอ้นี่มีตัวงอด้วย โอ้โห ต่อไปมาดูตัวเครื่องนะยกมาเลย ย่อมาเลย โอ้โห โอ้ โอ้นี่ครับเพื่อนๆครับ นี่นะ ตัวเครื่องจะเป็นลักษณะนี้ เป็นสแตนเลสนะครับโอ้สวยเลยนะ สวยเลยนะครับดูภายนอกนี่อย่างหรูเลยนะ หรูหราดูดีเลยดูดีเลยนะครับนี่นะ ความจุสิบสองลิตรนะครับเอาละอ่ะมาเปิดดูมาเปิดดู โอ้โหทำได้ดีทำได้ดี ถือว่าใช้ได้เลย เอาละอ่ะ โอ้นี่เห็นไหมพอแกะออกมาดูนะครับ ข้างบนนี่จะเป็นพลาสติก ก็ยัง แข็งนะ ไม่ไม่กองแก๊งนะครับไม่กองแก๊งพลาสติกโอเคอยู่ โอเคอยู่ ตัวนี้สแตนเลส ไม่รู้จะบางหรือหนานะเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน ตัวข้างล่างตัวนี้ก็เป็นตัวฐานก็เป็นพลาสติกเหมือนกันนะ ก็ไม่กองแก๊งเหมือนกันก็โอเคนะครับได้อยู่ เอาละ ตอนนี้สายไฟมาดูว่าสายไฟยาวหรือเปล่านะให้มากี่เมตรได้เนี่ย นี่ครับความยาวของสาย ไม่รู้ว่าเกิน กี่เมตรได้อ่ะ น่าจะหนึ่ง สอง สาม ม สี่ ห้าหกเจ็ดเมตรได้นะคิดว่านะประมาณเนี้ย มามาดูตรงนี้ ปุ่มเปิดปิดครับผม ปุ่มเปิดปิด ปิดเปิดปิดประมาณนี้นะแต่ยังไม่เสียบนะตรงนี้อ่ะเดี๋ยวมาดูก่อน เนี่ยเขาบอกว่าสเปคของเขาเนาะ สิบสอง แอล ก็คือ สิบสอง ลิตรนะครับ ประมาณนี้นะเอาละ อ่ะตรงนี้มือจับแข็งแรงเลย ตัวนี้น่าจะเป็นที่เปิดนะอ่าเปิดลงมาดูปึ๊บ เปิด ปึ๊บ อ่า อ๋อกดตรงนี้ลงนะกดตรงนี้กดตรงนี้ แค่นี้นะมันจะอยู่อย่างเงี้ยประมาณนี้อ๋อตัวนี้จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวกรองนะครับตัวกรองแผ่นกรองของเขานะ ซึ่ง จะสามารถที่จะแกะออกมาได้นะเนี่ย ตัวนี้ล้างได้นะครับว่าเอามาเป่าเป่าลมได้นะครับนะเวลาเราเราดูดฝุ่นแล้วก็ฝุ่นมันก็จะมาจับตรงเนี้ยนะ ก็เอามาล้างหรือเอามาเป่าลมก็ได้นะครับนะ ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับมันจะมีล็อกอยู่นะปึ๊บอ่าแล้วก็มันก็จะมีตัวนี้อยู่เห็นไหม นี่นะ แล้วก็มันจะมีรอยบากอยู่ตรงนี้ใส่ให้ตรง ครับอ่าแล้วก็ปิดปุ๊บอ่าแค่นี้นะ ตัวนี้สำหรับตัวเครื่องนะนี่คือตัวเครื่อง ข้างในโอ้เป็นสแตนเลส อืมใช้ได้เลยครับใช้ได้เลย อืมไม่ไม่ถึงกับหนามากนะครับแต่ก็ไม่ได้บางมากก็อยู่กลางๆนะครับนะอันนี้ เขาให้อะไรมาอีกข้างในโอ้ยังมีอีกครับนี่หัวโอ้ มีหัวอีกอ่ะนี่นะครับหัวดูดสามารถที่จะปรับได้ด้วยหัวดูดนี้กด อ่ะตัวนี้ มีล้อมาให้ สี่ล้อเดี๋ยวเราก็ต้องประกอบล้อนะ แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้นะครับชุดนี้เป็นชุดกรองอากาศของเขานี่เห็นไหม ดูความ ละเอียดของเขาเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยชุดกรองอากาศเราก็ประกอบไว้อย่างนี้เข้ามาปุ๊บ อากาศที่ออกไปเนี่ยมันก็จะผ่านการกรองตัวนี้ ทำให้ออกไปแล้วมันก็เป็นอากาศบริสุทธิ์ไง นะมันก็ดีนะครับดีมากๆเลยนะเนี่ย ประกอบอย่างเงี้ย มันจะมีตัวล็อกอยู่ ปึ๊บ อ่ะ ล็อกเข้าไปปุ๊บอ่าเห็นไหมเรียบร้อยอ่ะ เดี๋ยว มาดูวิธีการประ อ่าเดี๋ยวจะมาประกอบกันแล้วนะครับนี่นะตอนแรกก็ใส่ล้อก่อนนะล้อเขาให้มาสี่ล้อ เอาละ ยิปปี้ก็เพิ่งจะมาประกอบกันตรงนี้แหละนะครับ เอาละอ่ะมา นี่มันจะมีรูอยู่สี่รูตรงนี้ เสียบเข้าไปเลยครับ น่าจะใช่แหละนะ เอาละปึ๊บ หนึ่งล้อเรียบร้อย ต่อไปล้อที่สอง โอเคสองล้อ ล้อที่สาม เอาละ ล้อที่ สี่ โอ เค เอาละเรียบร้อยครับสี่ล้อเรียบร้อยนี่อ่าต่อไปท่อนะครับท่อที่เขาให้มานะนี่นะครับท่อนี้นะ ประกอบเขาจะมีตัวล็อกตัวนี้อยู่นะ ใส่เข้าไปให้ตรงตรงนี้ปุ๊บ อ่าแล้วก็หมุนเรียบร้อยนะครับนี่ นี่เห็นไหมขนาดตัวท่อนี่ยังยาวเลยความยาวแล้วก็ยาวแล้วนะ สามารถที่จะต่อ ตัวนี้ได้อีกนะครับนี่ นี่สมมุติเราจะไปดูดเพดานดูดอะไรก็ได้อีกนะนี่นี่หนึ่งหนึ่งช่องแล้วหนึ่ง อะไรเอาก็ต่อตรงนี้ได้อีกนี่ เห็นไหมครับ มานะครับนี่เออท่อสแตนเลสนะ นี่นะครับปึ๊บ แล้วก็ อันนี้มาต่อกับ นี่นี่เจ้าหัวดูดธรรมดานะครับตัวนี้ดูดพื้นธรรมดาดูดพื้นในบ้านอะไรอย่างนี้เนาะหรือว่าดูดพรมนะครับ อ่าโอเคตัวนี้ อย่างนี้นะครับ เอาเครื่องมานะนี่ตัวเครื่องมาประกอบก็ง่ายๆเลยก็วางลงเลยนะครับ วางลงนี่จะดังปิ๊กอย่างนี้นะครับ แล้วก็ กดลงไปอย่างนี้อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ตัวสุดท้ายที่เราจะประกอบนะครับก็เป็นเนี่ยแหละตัวนี้แหละตัวคือตัวกรองอากาศนะครับ นะมันก็จะเป็นมันให้มาอย่างนี้ใช่ไหมก็ใส่อย่างนี้ครับปุ๊บ เอาละอ่ะแล้วก็อ่ะให้มันลงล็อกอย่างนี้ แล้วมันก็จะมีล็อกอยู่ตรงนี้ ครับอ่าเอาละอ่าเรียบร้อย ครับนี่ อ่า แล้วเดี๋ยวเราจะลองไปดูประสิทธิภาพการดูดฝุ่นกันนะครับว่า จะดูดได้แรงแค่ไหนนะครับลองหัวนี้ก่อนนะ อ่าลองดูนะเปิดเครื่องแล้ว โอ้ แรงมากเลยอ่ะ อ่าดูนะดูนะ โอ้แรงมากเลยนี่ดูนะ นี่ นี่เห็นไหมขนาด อ่ะเพื่อนๆครับเนี่ยลองแบบ เอาอย่างนี้กันไปเลยคือทั้งเศษดินเศษหินเศษฝุ่นลองดูนะครับ มันจะดูได้ไหมนะ นี่อ่ะ เราเอาหัวนี้ออกนิดนึง อ่าลองดูเราลองลองดู พลังของมันอ่ะนะ อ่ะเปิดแล้วนะ นี่ นี่ นี่ครับนี่ โอ้โห เห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับ เอาแล้วครับอ่ะเปิด อ่า ดูดู ดู ดู ดูดูเห็น นี่ นี่ครับ กระดุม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  อ่า เห็นไหม เห็นไหมครับ โอ้โห ดูครับเพื่อนๆครับที่เศษดินเศษหินที่ชิปปี้เศษขยะเอามาทิ้งไว้ตะกี้นะครับดูดเข้ามาอยู่ในเครื่องนี้หมดแล้วฮะนี่ โอ้โหประทับใจมากครับอันนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ ชิปปี้ชอบมาก
I don't deny there's some strange evolutionary process going on, but mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working here today is evidence of that.
I don't deny there's some strange evolutionary process going on, but mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working here today is evidence of that.
ตัวนี้นะครับยังใช้เป่าลมได้ด้วยนะ เดี๋ยวนะครับนี่เราต้องดึงตัวนี้ออกก่อนนะ นี่นะครับแล้วก็ มา ดึงตัวนี้ออกปุ๊บแล้วก็เสียบเข้าไป อ่ะให้มันลงล็อกครับนะนุชเดี๋ยว เป่าน้ำตรงนี้แล้วกันนะเนี่ยดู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 น้ำตรงนี้ เอาเลย อืม เห็นไหม
แห้งเลย
เห็นไหม น้ำตะกี้ ปึ๊บเลย
ใช่
Some strange
เอาละครับทีนี้มาดูวิธีการ
evolutionary process going on,
เปิดฝามาดูนะครับว่า
but mankind won't be destroyed.
น้ำไปอยู่ไหน
สิ่งที่เราดูดเข้าไปเนี่ยมันเก็บอยู่ตรง ไหนแล้วแล้วก็เราจะทำความสะอาดยังไงนะก็เอาสายออกก่อนนะ
You and I are working.
นะครับแล้วก็ดึงตัวนี้นะครับสองตัวปึ๊บ อ่านะครับ นี่นะครับนี่นะครับดูครับ
มีน้ำอยู่ในนี้ด้วย
โอ้โห นี่นะฮะ น้ำที่เราดูดไปตะกี้แล้วก็สิ่งสกปรกที่เราดูดไปทั้งหมดแล้วก็ตอนนี้
ดำเลย
แผ่นกรองนี่นะครับนี่เห็นไหมกรอง สิ่งสกปรกไว้นะครับตัวนี้เอาไปล้างหรือไม่ก็เอาไปเป่า เป่าด้วยตัวเป่าแบบตะเกียได้นะครับนะเดี๋ยวอ่ะ
พอพอมันกรองปุ๊บไอ้ลมที่ออกไปก็จะเป็นลมที่สะอาด
ใช่เพราะว่ามันมีตัวกรองอากาศตัวนี้อยู่ไง
ใช่ไหมอ่า ใช่
ตัวกรองอากาศตัวนี้ไง เนี่ยอ่ามันจะเป็นลมที่สะอาด
กรองเหมือนกรองสองชั้นเลย
อ่ะเดี๋ยวแกะเลยเดี๋ยวเราไปล้าง ตัวตัวขยะด้านในนะที่มันเราดูดมาก็เอามาทิ้งในถังขยะนะครับ นี่แล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปล้าง
เต็มเลย
นี่โอ้โห
I don't deny there's some strange
เนี่ย แล้วเราเดี๋ยวนี้เอาไปล้างนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ล้างได้นะครับ
evolutionary process, but mankind won't be destroyed.
อ่ะ น้ำล้างเลยนะครับ
You and I are working is evidence of that.
ต่อไปก็มาล้างถังนะครับ ก็ล้าง
ของพี่ของพี่เลย
ธรรมดา มันจะกระปรกออกไป อ่าเมื่อล้างมาแล้วนะครับ มันก็จะเปียกๆอยู่ใช่ไหมเราก็มาเอามาเป่า เพราะมันมีฟังก์ชันการเป่าได้เนี่ย เราก็มาเป่าที่มันเปียกๆอยู่เนี่ย เห็นไหม ต่อ
I don't deny there's some strange evolutionary
เรียบร้อยครับผม
the facts
ใส่ กลับไปนะครับ
you and I are working
อ่าเมื่อเป่าแห้งแล้วก็ใส่กลับไปอย่างนี้
evidence of that.
ตัวนี้ เรียบร้อยครับผม แล้วก็ นี่ครับแล้วก็ล็อกครับ ล็อกเรียบร้อยครับผม โอเคนะครับสำหรับเจ้าตัวเครื่อง ดูดฝุ่นอุตสาหกรรม YILI ตัวนี้นะครับยิปปี้ถือว่าให้ผ่านเลยนะครับตัวนี้นะ ก็ถ้าใครสนใจยิปปี้ สั่งอ่ายิปปี้ ทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับนะ สามารถไปสั่งได้บอกไว้ก่อนตัวนี้ยิปปี้ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรนะครับนะ ก็ ลองไปสั่งดูถ้าใครอยากใช้นะครับส่วนตัวยิปปี้ชอบมากนะครับนะ ใครที่ชอบคลิปแนวนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง Yippy Yippy Channel ด้วยนะครับอย่าลืมกดสั่น กระดิ่งให้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ
I don't deny there's some strange evolutionary process.
สวัสดีครับ